สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะคะ หลังจากกินข้าวเสร็จขนของเช็คเอาท์เรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปต่อกันที่อำเภอหนองไผ่จะเป็นไร่เพชรบูรณ์ของพวกเรานะคะ
กัน
แล้วก็จะไปปาร์ตี้กันที่นั่นกัน ก็มาแวะถ่ายรูปแล้วก็ชมวิวกันที่อ่างเก็บน้ำคลองลำกงกันนะคะ คือวิวสวยมากแล้วอากาศดีลมเย็นสบายด้วย
หนูไปลูกได้หนึ่งตัวที่ไม่มีอาหารให้กินเลย
คือ it's been a long time มาก ๆ เลยที่เราไม่ได้ไปเที่ยวแนวรับลมธรรมชาติกับภูเขาแบบนี้พอได้มาแล้วก็รู้สึกผ่อนคลายมาก ๆ เลยฮะ
แล้วในที่สุดเราก็มาถึงกันแล้วทุกคน ซึ่งเราขอยอมรับว่าการมาที่เพชรบูรณ์เนี่ยเราไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ เพราะมันไม่มีคลื่นโทรศัพท์ค่ะทุกคน แต่อีกมุมหนึ่งก็ดีเหมือนกัน เพราะเราจะได้ทำการ social detox ซึ่งก็คือการ no social media no calling อีกวิธีหนึ่งที่ทำให้เราได้กลับมาโฟกัสกับชีวิต
มันก็เป็น
หรือการได้ใช้เวลากับครอบครัวหรือว่าคนรอบนอกจากนี้ยังช่วยลดความรู้สึกจากความเหนื่อยล้าทางอารมณ์ได้ด้วยนะ
ตัวเรา
มาเอาอันหนึ่งมะพร้าว อุ้ยมีหลายลูก แม่ไปเก็บมาบอ
อุ้ยอยู่เยอะเบิร์ดนี่แม่ก็ป้ามาให้ไม่ลูกเยอะแยะ
บอ
เอาหน่ะแม่แม่เนี่ย
สุดยอด
อยู่พื้นนะอยู่พื้นนะลูก
อย่าง อะไรอ่ะ
นี่อันนี้แอร์ผ้าเศษเศษผ้า
ไหนหลอดมีหลอดไหม
หลอดไม่มีหาเอา
โอ้ขอบคุณค่ะ
หุบเอาลูกหุบเอาก็ได้
เดี๋ยวเด้อ หูบเอา น้ำมะพร้าวจากสวนของเรา เดี๋ยวกินชิมก่อน อืมอุ้ยแม่ หวานมากเลย อุ้ยอร่อย ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวมันหกครับ น่ะหก หกใส่กางเกงหมด
ลิตาโยนอะไรลงไปในหม้อเห็นนะ
มะพร้าวเนื้อมะพร้าวกินบ่ เอาไม่กินแล้ว คือมะพร้าว
หลังจากนั้นพอแดดอ่อนๆ แล้วก็มาเดินเล่นที่สวนนะคะ ก็มาเตรียมกางเต็นท์กัน เพราะ tonight เราจะแคมปิ้งกันนะคะ นอนเต็นท์นี่เป็นปีแรกเลยนะที่เราได้มากางเต็นท์กับที่บ้านจะชอบมาฉลองก่อนวันปีใหม่เกือบทุกปีอยู่แล้วแหละ
คือที่บ้าน
แต่ว่าเราไม่เคยได้มาจอยเลย ซึ่งนี่เป็นปีแรกที่เราได้มากางเต็นท์ด้วยนะคะ ที่ผ่านๆมาก็คือแบบติดนู่นติดนี่ไม่ได้มาด้วยเลย
เดี๋ยวอุ้ยพี่ผมแล้วก็ปู นี่เต็นท์ของฉัน ใครจะมานอนกับฉันบ้าง
และนี่พอกางเต็นท์เสร็จก็จะเป็นแบบประมาณนี้เลยทุกคนให้ feel cozy หน่อยๆ ตอนแรกเรานึกว่าอากาศมันจะไม่เย็นเพราะมันดูร้อนมาก แต่ไปๆมาๆมันก็
อากาศเย็นขึ้นเรื่อยๆ
สมอแรกผ่านไป สมอที่สองพอเลย เก๋ฉันปวดแขนมาก อันนี้ก็คือเป็นสมอบกนะคะ ถ้าไม่ตอกไว้กับเต็นท์อะถ้าเกิดมีลมหรืออะไรขึ้นมา เต็นท์ไม่อยู่นะ <laughs> เราปลิวไปด้วย ส่วนนี้ก็คือมื้อค่ำของชาวแคมปิ้งของเรานะคะ มีกุ้งมีหมูอะไรต่างๆ นานามาย่างกัน
นี่มีมีย่างหมูด้วยนะครับ ย่างหมูสามชั้นเนี่ยมันมันเป็นหมูที่มีมันเยอะนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองย่างแบบใกล้ๆไฟนิดนึงนะฮะจุดๆเนี่ยเนี่ยไฟมันจะลุกประมาณนี้ฮะแล้วข้างนอกมันจะไหม้และข้างในมันจะไม่สุกนะครับ แต่หลักการเนี่ยสามารถไปทำเป็นสเต็กได้นะครับพูดแล้วแต่ว่าวันนี้มันไม่ใช่สเต็กก็แล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตใช้ฐานสองแล้วกัน
พอย่างเสร็จแล้วก็กินค่ะทุกคน ไม่รู้ทำไมนะ ทั้งที่อาหารมันก็เป็นแบบอาหารทั่วไปที่เรากินกันอยู่แล้ว
แต่พอมากินกับบรรยากาศนี้ feel นี้
เรารู้สึกว่ามันอร่อยเยอะขึ้นเป็นกองเลยค่ะทุกคน
ใบนี้วางแบบตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือก่อนหน้านี้อ่ะเราเทอาหารเม็ดให้นางกินแล้วนะ แต่นางไม่กินจ้านางมาวนเวียนแต่กับเนื้อหมู
แล้วน้องก็มานอนเฝ้าเราทั้งคืนเลย
ได้เวลา go to bed แล้วค่ะทุกคน
แต่
เราจะบอกความลับอย่างหนึ่งก็คือ ไม่มีใครได้อาบน้ำเลยจ้า เพราะน้ำไม่ไหล
จังหวะนี้คือไม่รู้แล้วว่าใครเหม็นใครกุยบ้าง
แล้วเราก็บังคับให้แม่มานอนเต็นท์ด้วย เพราะเราไม่กล้านอนคนเดียว มันอยู่ในป่าแล้วมันแบบแกฉันกลัวผี เช้าแล้ววันนี้ยังไม่สาย ตื่นมาก็ไม่มีน้ำให้อาบเหมือนเดิม ทุกคนคือแบบมันก็ยังไม่ไหลอ่ะ
น้ำ
สรุปยังตอนเช้าเราก็ยังไม่ได้อาบน้ำ
ที่ทำนี่ไม่ใช่อะไรนะ ก็คือแบบอากาศเย็นจะมีควันออกปากเหมือนในซีรีส์เกาหลีอะทุกคนเราก็เลยแบบเล่นแบบเป่าควัน
แต่ในกล้องไม่เห็นนะนอน
สรุปคือน้ำที่บ้านไม่ไหลตั้งแต่ เมื่อคืนนะทุกคนก็คือแบบอยู่กันแบบอยู่ป่าจริงๆอะน้ำก็ไม่ได้อาบและมีแววว่าตอนเช้าก็น่าจะไม่ได้อาบน้ำเหมือนกันแค่จะล้างหน้าแปรงฟันนะคะคือ ผมก็ไม่ได้สระคันหัวมากเลยตอนนี้แต่ดีที่มันอากาศเย็นก็คงจะ ไม่เหม็นหรอก
พอตื่นเช้ามาก็ต่างคนต่างเก็บของนะคะ ก็เตรียมแยกย้ายและทุกคนตอนเช้าคือสวยมาก มันเป็นน้ำค้างเกาะกับหญ้าแล้วสะท้อนกับแสงอาทิตย์อะของจริงคือสวยกว่าในภาพอีกนะทุกคน และนี่ก็จะเป็นคลิปทั้งหมดของเรานะคะ ที่ไปเที่ยวเพชรบูรณ์สนุกมากๆเลย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะบ๊ายบาย อันยอง